โอเคทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับได้ยินเสียงเนาะ โอเค วันนี้จะมาเอา
รอก่อนสิโออย่าเพิ่งรีบสิ
ทำไมโดมมันบันทึกได้
ก็รอก่อนนิดนึงให้คนเข้ามาเราจะได้ participate กับคนเขา นี่เคยไลฟ์ปะเนี่ย
เข้าใจแต่หมายถึงว่ามันก็ต้องพูดเลยเพราะคนเขามาดูย้อนหลังก็คือ
เคยไลฟ์หรือเปล่า
dead air ไงตอนหัวมึงเคย
ก็เขาก็เลื่อนได้ ไม่รู้เหรอว่าเวลาเขาดูเนี่ยเขาดูย้อนหลังเขาเลื่อนได้ ไม่รู้เหรอ อันนี้คือไม่รู้ หรือว่าอันนี้คือแกล้งแกล้งไม่รู้หรือยังไง
เก่งมึงเก่งคนเดียวเลย
ไม่ได้เก่งคนเดียวค่ะ เก่งกันหมดทุกคน
สวัสดีนะครับทุกคน
สวัสดีครับ
คือคือมาไลฟ์ที่ว่าจะเชิญชวนทุกคนมาดูละครเวที
ใช
ลิขิตรักชิงบัลลังก์
่ เล่นวันไหนจ๊ะ
สิบห้าไง
กูกูก็คือส่งว่าเล่นวันไหนจ๊ะก็จะได้บอก
สิบห้ากันยาไงถึงวันที่ยี่สิบห้ากันยา
ซื้อบัตรได้ที่
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาแต่ให้เลือกสาขาใดสาขาหนึ่งไม่ต้องไปทุกสาขา
อืม ไปดูสาขา และเล่นที่
ละครเวทีมึงเมืองไทยรัชดาลัยโดม
ก็ส่งให้พูด เป็นอะไรเดี๋ยวนี้คือเป็นอะไร เป็นพิธีกรแบบอันดับหนึ่งของช่องวันแล้วก็เออส่งให้พูดไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้เหรอ
มันเหมือนมึงส่งเหมือนมึงส่งให้ด่ามากกว่าเมื่อกี้เนี่ยใช่ป่ะเหมือนมันส่งให้ด่านะโดมอะ
ฮะ ใช่
อ้าว
แต่
คือ
ลุมเหรอเดี๋ยวนี้ลุมเหรอ
ว่าพี่อะพี่อยู่ไม่พี่อยู่ข้างโดมเสมอเว้ย
ลุมเหรอ
แต่ว่าเหมือนโดมเริ่มกวนตีนขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้พอโดมได้เป็นแบบ
เอาใหม่เอาใหม่พี่
commentator อะนึกออกป่ะ
ไม่เอาไม่เอาเอาแบบไม่ทะเลาะแบบไม่ทะเลาะกันก็คือเรามีละครเวที
ก็คือ ใช่
ลิขิตรักชิงบัลลังก์
ครับผม
สวัสดีครับทุกคน
ซึ่งตอนนี้บัตรเดินแบบว่าโห
วิ่งเลย
วิ่งเล่นได้อะในโรงละครอะ
แค่ห้าไม่ใช่ห้า ห้าชั่วโมงเนี่ยบัตรเดินแบบใบสองใบนะตรงเนี้ย
ตามอัตราส่วนนั้นเลย
แต่แต่ส่วนเลยแต่เราอยากให้บัตรวิ่งแล้ว
ก็คือขายมากี่วันแล้ว เดือนหนึ่ง กี่ชั่วโมงแล้ว
สองเดือนกว่าแล้ว
สองเดือนกว่าแล้ว
อันนี้อันนี้อยากถามว่าเพราะอะไรทำไมถึงไม่ซื้อกัน อันนี้มาแนวแบบว่าถามจริงๆอ่ะเนี่ย
ถามเลยถามเลยเดี๋ยวนี้มันต้องอย่างนี้แหละ การตลาด
สามร้อยสามสิบสี่ใบเนี่ยกับคุณมากับแฟนเนี่ยก็จะเป็นหกร้อยกว่าใบละ
ตรงๆ
พิมพ์มา
เฮ้ยเดี๋ยวอ่านอ่านคอมเมนต์หน่อยดิ ตอนนี้เขาคอมเมนต์
เหตุผลที่ไม่มาดูเราพิมพ์มา
เราเรามีคอมเมนต์ด้วย เรามีคอมเมนต์ด้วยเห็นไหมมีคอมเมนต์ด้วย
คริสล่ะคุณแกนเด่นคุณเขารู้ไหมคุณเป็นอย่างนี้ทำไมต้องมาเรียกหา
แกนมาเหรอ
แกนมา
เนี่ยเนี่ยเอาอีกแล้ว
ออกเหอะเราออกเหอะเราออกเหอะ แกนมา
ไหนคริสทำไมทำไมเป็นอะไร
เป็นเป็นอะไร
มีแฟนแล้วเนาะก็ไม่น่าจะมาอะไรขนาดเนี้ย ทำไมอ่ะ
พี่เสื้อขาวดูนอนน้อยๆโทรมๆทำอะไรมาคะ
อันนี้มึงพูดเองแล้วอันเนี้ย
มีจริงๆ
จริงเหรอ
จริง
คอมเมนต์เหรอ คอมเมนต์เหรอ
ช่วงนี้ทำงานหนัก
ใช่ผม
ทำไมทำไมพี่คิดถึงแบบว่า
ใช่ไหม
นอนน้อย
มาเปล่าเห็นดูเห็นมีคนคอมเมนต์ถามพี่เสื้อขาวไปทำอะไรมาเมื่อคืนคะดูนอนน้อยๆ
อ๋อพี่เสื้อขาว
พี่เสื้อขาว
เอาอีกแล้วนะ
ไม่มี
หยอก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 
เอาอีกแล้วนะ
ไม่มีแฟนไปด้วย
ใคร ใครไม่มีแฟน
พี่พี่เรียนนักข่าว นักข่าว
นี่แม่นุ้ยแม่นุ้ยพิมพ์มา
พี่ฝนไงครับพี่
ทำไมอ่านแต่แกนน่ะเอาละน้อยใจอีกแล้ว
อันนี้คือใคร
แม่แม่หนุ่ย
แม่หนุ่ย เขาเขาเขาอายุอานามเขาจะมีขี้น้อยใจต้องรักษาน้ำใจเขาด้วย
เราต้องนั่นแหละต้องคอยดูแลประคับประคองกันไป
บางทีเขาเออเขาอายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยเราจะ
รักษาน้ำใจรักษาแล้วแต่ว่ามึงพูดถึงอายุนาน มึงไม่รักษาน้ำใจเขา
มึงไม่เขารักษาใจ
พี่เคยเข้าใจไหมว่ายิ่งอายุเยอะยิ่งจะมีความน้อยใจมากขึ้น
อ่า
เราต้องคอยพยุงความรู้สึกเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่แม่
โอ้ย
ประตูเขาเขียนว่าดึงเนาะแม่ก็ผลักเนาะ
อายุนางอะไร อายุนางอะไร อายุนางอะไร
โอเค
วันนี้ที่เรามาเนี่ยเรามีโปรเจกต์ใหม่มานำเสนอ
ครับ
อะไร
คือ
เฮ้ย
โปรเจกต์เก่ายังขายบัตรไม่หมดเลยแป๊บนึงก่อน
สี่คนดำมาไม่ครบเหรอ
เนี่ย
คีทำไมมึงไม่รู้จักจังหวะอะไรบ้างเลยวะ
เนี่ย เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
อ่ะคอมเมนต์มาหน่อยว่าเหตุ
ทำไมถึงไม่มาดู
เหตุผลอะไรทำไมคนถึงไม่มาดูละครเวทีลิขิตรักชิงบัลลังก์ทำไมคุณถึงยังไม่ซื้อบัตรอันนี้เอาคน
เขาจะกล้าเขาจะกล้าคอมเมนต์หรือเปล่า
ไม่เราอยากรู้เราจะได้ไปปรับปรุงปรับใช้ไง
ไม่แล้วถ้าเกิดเป็น
ในนี้มีคนอย่างที่ไม่ได้ซื้อคนที่ไม่ได้ซื้อคอมเมนต์หน่อยว่าเอ๊ะทำไมเราถึงยังไม่ซื้อบัตร
คนนึงที่ไม่ซื้อแน่ๆคือแกรน
ขอบัตรฟรีให้ลงโปรโมท
คอมเมนต์มาเลย
ให้ลงโปรโมทก็ไม่โปรโมทแล้วจะเอาดอกไม้มาให้แต่คริส
ไม่ก็จะเข้ามาหลังเวทีก็คือจะเอาดอกไม้มาให้พี่คริสอย่างเดียว
เอาไหม ในไลน์กลุ่มอะเอาไหมที่ว่าเอามาออกมาแฉอะ กลับมาจากออสเตรเลียไม่ทัน
อ๋อ
ที่พาพี่ตัดสินใจบินพรุ่งนี้ทัน อยู่ได้เป็นเดือนเลยคุณพี่
มึงบางทีเขาต้องมีอะไรอย่างอื่นต้องทำเนาะในชีวิต
เขาก็มีสิ่งจำเป็นเขามีงานการของเขา
อยู่ต่างจังหวัดค่ะหนูเดินทางแต่วันนี้ทันค่ะ
เขามีสิ่งที่เขาต้องทำอีก
รอเงินหน่อยเดี๋ยวไปเลย
ขอเงิน
เขาบอกว่าไม่มีตังค่าทำไงอ่ะ
อ่ะยังไม่เป็นไร
พอพี่ตั้มไม่แต่งหญิง
ต้องหา
ยังไม่ได้ซื้อ
พอพี่ตั้มไม่แต่งหญิง
เฮ้ยมาไอ้ตัวแสบมาเว้ยยังไม่ได้ซื้อบัตรค่ะเพราะทำงานทุกวัน
อ้าว
ที่
ต้องไปพิมพ์มาใหม่ก่อน
แพรวา
อ้วน
เงินหมดกับก็อตเซเว่น
อุ้ย เป็นเราเราก็หมดนะ
อ๋อ
เจียดได้ไหม
เจียได้ไหม
ไม่จะจะบอกว่าตอนเนี้ย ทุกงานคอนเสิร์ตอะเยอะมาก
ครับ
งานการแสดงงานบันเทิงตอนนี้คือกลับมาเล่นได้แล้วไงมันก็เลยเยอะมาก
บัตรราคาเราต่ำสุดเท่าไหร่
มันไม่เข้าใจตรงไหนหรอ
พิมพ์มาไม่ดีหรือเขาอ่านไม่เคลียร์
เขาอ่านไม่เคลียร์เอง
หนูพิมพ์มาว่าอะไรหนูพิมพ์มาว่าอะไร
ตาลายพอดีเมื่อคืนนอนเมื่อคืนนอนน้อยขอโทษโทษโทษตาลาย
หนูพิมพ์มาว่าอะไร
ก็ที่ไม่ซื้อบัตรเพราะว่าหนูทำงานทุกวัน
แล้ว
ก็คือเราเล่นสิบห้าถึงยี่สิบห้ากันยาใช่ไหม
อืม
อ๋อก็เลยหนูไม่ว่างในวันที่ต้องมาดู
ก็เลยยังไม่ซื้อบัตรเพราะเราทำงานทุกวันใช่ ก็เลยไม่ได้ซื้อบัตร
อ๋อหนูก็เลยไม่ได้มาดูแน่ๆแล้วล่ะ
ไม่ใช่แค่มันแค่ไม่ใช่แค่ไม่มาดูนะไม่มาเล่นด้วยถ้ามีงานวันที่สิบห้าถึงยี่สิบห้า
หนู
ต้องการอะไรวะ
ให้ดูกี่รอบดีทุกรอบ
ทุกรอบครับ
เพราะว่าแต่ละรอบเนี่ย
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลย
ยังไม่เหมือนกันยังไงบ้างบอกเข้าไป
ไม่เหมือนเพราะลืมบท
มีลืมบท
มีลืมบท
ใช่ไอคน
สลับกันลืม
ไอคนที่คุยด้วยเนี่ยต้องคิดเลยว่าเอ้ยยังไงต่อดี
อ่า
ตัวหลักกี่ตัวนะเจ็ดผัดกันลืมบททุกรอบอย่างนี้เหรอ
อ่า
ใช่ แพรวาไปนอนก่อน
ช่วยเล่าความน่าสนใจของเรื่องนิดนึงค่ะ
อ่ะเล่าพี่ตั้มเล่า
พี่สานีว่ะ
เมื่อกี้
พี่นี้ว่า
เฮ้ยพี่นี่สวัสดีครับ
พี่ซานิสวัสดีครับ
ว่างเหรออันนี้ถามใครอันนี้ตัวเองว่างเหรอตอนนี้ อ่ะมาพูดถึงบทบาท
พี่กันกับแพรวาจีบกันจริงไหมครับจริงครับ
จริง
ทำไมพี่ต้องบอกทำไมตอนตอนเขาสัมตอน
จริง
พี่เออไม่
นั้นทำไมไม่ไม่จุดประเด็นเอาอีกแล้วนะ
กูชอบหน้ามึงแบบเรามึงมึงจริงจังอะ
เอาอีกแล้ว
แต่เรื่องมันไม่ได้มีอะไรเลย ก็กูพูดเล่นไม่ได้หรอทำไมขนจมูกยาวจัง
ไหวจะถักเปียไง
ถักขนจมูก
เนี่ยคุณผู้ชมดูขนจมูกยาวมากฝั่งเนี้ย
ชอบเนี่ยทำให้คนอื่นเขาดูไม่ดี
อ่ะ ดูดูมึงให้เขาดูก่อน
ไม่จริงไม่จริง
ดูก่อนดูก่อน
อย่ามันน่าเกลียดโควิดมันไม่ได้อย่ามาแย่งจมูกตรงนี้
ไม่จริงเรื่องอะไรพูดมา
พี่แกไม่ได้จีบหนูนะคะไม่ออก
พี่ไม่ได้จีบแต่ว่าแพรวาจีบผมเมื่อวานนี้
หนูก็ไม่ได้จีบพี่เหมือนกัน
เขาไปส่งเมื่อวานเขาไปส่งกูที่บ้าน
มุกนี้อีกแล้ว
ใครอีกอะ
เมื่อวานเขาไปส่ง
มุกนี้อีกแล้วว่าผู้หญิงจีบอีกแล้ว
เมื่อวานเขาไปส่งพี่ที่บ้าน
ไม่ใช่ค่ะเรียกแก๊ปให้ค่ะ
มุกนี้อีกแล้ว
ทุกวันได้ใหม่อีกแล้วทุกวันได้ใหม่อีกแล้ว
ทำไมต้องไปดูเรื่องนี้เอาอันนี้ขอเป็นจริงจังนะ
อ่ะทำไมถึงต้องดู
อ่าจริงจังจริงจัง
ทำไมต้องมาดูตรงนี้เพราะว่า ก็มีการแพรวา
แค่นั้นเลย
ก็คือไม่ต้องดูคนอื่นเลยพอแล้วเลย
เค เค
ก็คือ
เลยแค่นี้เลย เลยเลยเลย
เลยเลยเหรอ
เลยเลยเลย
ไม่ไม่ไม่ว่า
เลย
ขอโทษขอโทษ
ไม่ทิ้งพยุงน้องอะไรอย่างเงี้ยไม่แล้ว
ไม่มีทั้งสิ้นไม่มีแล้วซีน
จะพูดไม่จบมีการแพรวามีพี่ตั้มพี่โดมพี่คริส
อ่า อ่าแล้วทำไมถึงต้องมาดูพวกเรา
อืม
โอ้โหคิดนานมาก
เพราะว่าพวกเราทุ่มเทไงเพราะพวกเรา
ก็เพราะว่าก็เพราะว่านี่ เราคือนักแสดงที่มากประสบการณ์ พี่กันเนี่ยผ่านละครเวทีมาประมาณเป็นหลายร้อยรอบ
คือตอนเนี้ยเวลาเนี้ยคือเวลาที่คนซ้อมกันอยู่นะ
อ่าใช่
อืม
ครับซึ่งทุกคนเขาซ้อมกันอยู่แต่ว่าพวกเราเนี่ย คือใช้คำว่านอนมาแล้ว ไม่ต้องซ้อมแล้วคือพร้อมเล่นเลยนี่กูพร้อมเล่นแล้วนะ
อ่า เพราะว่าความโปรเนาะ
ไม่นะไม่นะพี่หมายถึงพวกพี่อย่างเดียวหรือเปล่าไม่นะผมไม่นะ
อืม เนี่ย
เป็นช่วงพักเป็นช่วงพัก
พี่กันเนี่ยก็คือว่าพระเอกที่แบบว่าเรื่องละครเวทีเนี่ยการันตีด้วยความสามารถอยู่แล้วอย่างคุณโดมเนี่ย
ใช่
การร้องเลย
การร้องการที่ว่าเขา
ไปดูพี่คริสนี่
อ่าไปดูพี่คริสเนี่ยคริสก็เป็น
อ่ะมาดูคริสก็ได้
อ่ามาดูคริสก็ได้
แบบเรื่องแรกของพี่คริส
ครับ
เรื่อง
ใช่
เป็นเรื่องแรกครับ
แรกของเขา
ให้กำลังใจน้องหน่อย
ของแพรวากับคริส
อ่า
แล้วก็แม่นุ้ยด้วยครับ
พี่คริสคล้ายกับเฮียแจ็คสันมาก
โอ้
เฮ้ยทำไมถึงมองข้ามคนนี้ไปครับ
คนนี้ก็เหมือนนะนี่ไง
โอ้ยเขา อ่ะเนี่ย ทำไมมึงชอบทำให้กูดูไม่ดีวะ
อ้าวมึงยอมรับมึงยอมรับตัวเองทำไมเราดูไม่ดีกูกำลังจะบอกว่ามึงดูดีไง
ก็มึงดูไม่ดีอยู่แล้ว เฮ้ยแต่สีนี้สวยมากเลยนะ
ก็ให้กำลังใจน้อง
พี่นี้บอกว่าเรื่องมากประสบการณ์มึงต้องให้คนอื่นพูด ไม่เคยนี่ไม่เคยสัมผัสละครเวทีไงคุณซานีไง
เขาเล่นหลายเรื่องแล้วค่ะ
เขาเล่นที่ไหน
โจโจ้จงโจโจ้ซังอะไรเขาเล่นหลายเรื่อง
เขาเล่นเป็นก้อนหินค่ะ เขาเล่นเป็นต้นไม้มึงไม่ได้ดูยืนไหวอยู่ข้างหลังอะ
เก็บตังค์รอพี่ เจ บี
ฮะมาดู เจ บี ก่อนไหม
อ๋อ เจ บี จัสตินบีเบอร์ไงเขามีจัสตินบีเบอร์มาไง
เจ บี ก็ เซเว่นจ้ะ
ซ้อมเหรอ
อ๋อ เจบี
ซ้อมเหรอ แม่จำบทก่อน
อุ้ย
เรื่องนี้มีสององค์ไหมครับไม่ใช่ครับมีหกสิบห้าองค์
ทำไมมีทำไมเยอะจังอ่ะ
องค์ละนาที
คือซอยซอยย่อยเลย
เรื่องนี้ซอย ซอยตัดกระชับทุกอย่าง
อ่าละครเวทีเรื่องแรกที่ทำแบบนี้
เรื่องแรก
อืม
แบบใหม่
แบบสับสับเยอะๆเลย
โทษอันนี้เรื่องจริงจังสององค์เหมือนเดิมครับสอง
สององค์
สององค์สององค์ครับ
องค์เหมือนเดิม
เดี๋ยวเขาก็ไม่ซื้อหรอก
เดี๋ยวก็แวะฉี่กัน
เจบีก็เซเว่น
อาเจบีก็เซเว่น
ครับ จะไปดูพี่กันเล่นไลฟ์ พี่เคยเล่นบทดีด้วยหรอ
มาเอ้าพี่
พี่โอ้ย
ในสี่โพธิ์ดำเคยเล่นปะ
พี่เป็นคุณเปรมมาพี่เป็นลมหายใจมา The Musical มา
มิสไซงอน
แก้ใหม่
อืม
บทนะครับ
ใช่ครับฉากสี่สิบเจ็ด
พี่ตั้มเหมือนยุบยอมรู้จักยุบยอมเปล่า
พี่ซันนี่ถามว่ามีองค์ชาติไหม
ยุกยอมยุกยอมยุกยอม เป็นแบบว่าองค์ชาติที่แล้วใช่ไหมหรือว่าแบบว่าย้อนอดีตหรืออย่างนี้เหรอ
เนี่ยพี่
น่าจะองคชาตนะ
เขาว่างเหรอวะคุณซานีอะ ทำไมวะเขาว่างจังวะวันเนี้ย
เขาทำอะไรพี่นีวันเนี้ย
เขาไม่ทำอะไรไงเขานั่งดูไลฟ์วันๆนะแล้วเขาก็ถ่ายรูปเวลาเขามีงานไว้สต็อกเยอะๆ
เราอ่านบทให้เขาให้เขาฟังเลย
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยผมหรือนั่นเฮ้ย
ใช่ครับผมเอง ทำไมอะ
ทำไมถึงอันนี้ทำไมถึงอันนี้
จะไปดูน้องชายพี่แจ็คสัน
อยู่ๆมึงก็ซื่อ
อยากไปงานมิตรวันเกิดพี่โดมค่ะ อันนี้คือยังไงครับพี่โดมครับ
อันนี้คือเป็นการ tie-in นั่นเองนี่กูสั่งให้คนเข้ามา tie-in
พี่ พี่จัดงานพี่คุณจัดงานมีดเหรอ
ใช่
มีดอะไร
มิด
นี่กูกระซิบแล้วนะ คุณจัดงานมีดเหรอ
ใช่
งานมีดอะไร
มิดยูนิเวิร์ส
ก็คือแข่งกับพี่ณวัฒน์อีกเวทีนึง
ใช่ใช่ ใส่มงเลย
ก็คือ มิสยูนิเวิร์สไปเลย
มึงก็คือจะเอามุกให้คนอื่นเล่นทุกตลอดเวลาอย่างนี้เลย ฮะ
อยากให้มีสี่โพธิ์ดำอีกนาว
เอาล่ะ
มานี่ดิ
แน่นอน
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ
เมื่อกี้มานี่ดิอยู่ข้างหลังดิ
อ้าวทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
อ๋อ
มาลาวนะ
นับดินับดิหนึ่งนับนับหนึ่งนับหนึ่ง
นับนับหนึ่งนะนับหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สาม
สี่
นี่ไง
นี่
คอนเสิร์ตสี่โพธิ์ดำ
โอ้โห พี่แก้มเหรอ
อ้าวดราม่านะด
เนี่ยถ้า
อ๋อ
ราม่าแล้วนะ
อ๋อพี่ว่า
ถ้าพี่แก้มดูคือร้องไห้นะ
พี่แก้มดูร้องไห้นะ
ร้องไห้ ร้องไห้นะ
ไปหาพี่แก้มด่านะ
อยากดู ตอนซ้อมค่ะเอ้า คุณต้องมาดูตอนจริงดิตอนซ้อมมันอาจจะมีสมกึกสมกักสมกิกอืม
สมแก๊ก
ไม่เขาอยากเห็นว่าตอนซ้อมสนุกขนาดไหนไง
พี่ตั้มเหมือนแพนกวินจักรพรรดิใครวะ อย่าบอกกูนะ
จิ้นกันคริสได้ไหมอ้าวยังไง
โอ้โหย
ยังไง
อุ้ย
เดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวไปขอแพรวาแป๊บนึงนะ
โอ๊ย
โอ้ย
มาขอกูทำไม
เป็นแฟนคลับพี่กันมาห้าหกปีพี่ไม่เคยอ่านคอมเมนต์ทำไมพี่ไม่ใส่ใจอะ
อ่า
เรื่องรายละเอียดของแฟนคลับอะ
อ่า
เอาตัวตนตัวตนเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
อ่า
ฮะ นี่ นี่นี่ดู
นี่ก้มหน้าแล้วเล่นงอนแล้ว
เหตุผลอะไรที่คุณจะไม่มาดูการแสดงระดับนี้อะคุณดูน้ำตา
เล่นงอนแล้ว
การแสดงระดับนี้อะ
คลอแล้วเริ่มคลอแล้ว
ทำไมเราไม่ใส่ใจแฟนคลับเหมือนเดิมเราไม่เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวนี้
น้ำตาคลอ มามองฟ้ามองฟ้านิดนึง
จากจากวันนั้นที่เราใส่เสื้อห่านคู่วันนี้เราเป็นดีออแล้ว
นี่นี่ตอบคำถามนี้เลยดีกว่า
คือมึงเข้าใจปะเมื่อก่อนมึงมึงเคยเห็นภาพเมื่อก่อนไหม
เอออ่ะมันยังไงภาพเมื่อก่อนมันยังไง
อืม
ต่อคิวยาวอ่ะ
อ่าไปแบบว่า
หมายหมายถึงอะไร
ต่อคิวยาว
จับมือจับมือ
ข้าวมันไก่
จับมือ
แฟนคลับจับมือพูดถึงแฟนคลับอ่ะแล้ว
อ๋อ
อ๋อต่อจาก
ไงต่อ
เอาเอาไปทางตลกแล้วเป็น
มือ
commentator แล้วไปตลกแล้ว
มีคนถามว่าพวกพี่รักพี่แก้มไหม
โอ้ชอบตลกอ่ะ รักซี่พี่แก้มไม่ได้เจออะไรอย่างงี้
รักมาก
ที่สุดอ่ะแล้วไงแล้วไงแต่ก่อนจับ
พอสองพอสอง
เมื่อก่อนจับมือยาวๆแบบว่าเขามายืนเรียงคิวอะไรเงี้ยกู
มือยาว อืม
อืม
ก็แบบโหยแบบปลื้มใจอ่ะ
อืม
อืม
อันนี้ก็ยังยาวอยู่นะก็ก็ยังยาวอยู่
อืม
ยาวยังไงยาว
ก็มีแบบประมาณแบบว่าสี่ห้าคน
อ่ะแต่ทำไมยาวอ่ะ
อ่ะ
ก็พอถึงคนสุดท้ายปุ๊บคนแรกมาต่อใหม่ไปเรื่อยๆมันก็
อ่าเลยยาว
อ่า
อ๋ออันนี้พูดแล้วรู้สึกไงทำไมตาแดงๆ
อืม
กูตาแดงปกติอยู่แล้ว
พี่ตั้มหอมแก้มพี่กันหน่อยค่ะ มีบอกด้วย
อันนี้เราหอมกันเป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะ
ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับผม
พี่ตั้มเหมือนชักกี้พี่แจ็คเลย
นี่เรียกบัตร
พี่กันอ่านจะวิ่งรอบบ้านเลย
เขินอันนี้เขินปะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวไปหาหมอพรุ่งนี้ก่อนนะครับปรึกษาลิสไปเยี่ยตรงนี้แม่งเป็นลิสซิโดวะ
เดี๋ยวเราจะไปฉากสิบเจ็ดนะ
อ่า
ไปผม มีมีใครบ้างมีใครบ้างครับหมดเลยเหรอ
เฮ้ยสามสิบเจ็ดแก้บทไอ้คิดอ่านบทก่อน
เอามาดูก่อนมาดูก่อน
ครับพี่
หนึ่งสองสาม
ขอด้วยขอด้วย
เฮ้ยไม่ได้ดิเราอ่านบทตรงนี้ไม่ได้
อ่านอันนี้ในใจได้ไหมอ่านในใจแล้วส่งกัน
ตามยุคนี้ยุคไหนแล้วเดี๋ยวนี้มันยุคไหนแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ให้คนดูรู้เลย
ไม่ได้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 
ทุกคนไปก่อนนะ
ทุกคนครับผมคิดถึงทุกคนนะ
มาดูหน่อยแพรวาอยู่ไหมคะอยู่น้องน้องน้องบทเยอะมากแพรวาแบกเรื่องนี้
ใช่แบก
ใช่
ต้องให้น้องให้น้องซ้อมก่อน
แบก
ต้องให้เขานิดนึง
แบกโดมอะเรื่องเนี้ยแพรว่า
ใช่หลังหักเลยอะไรอ่ะ
โอเคเราไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวไปซ้อมก่อนบ๊ายบายครับ
มาดูกันนะครับอยากให้มาดูกันจริงๆนะคือเราไม่อยากให้มันที่เราซ้อมมันเสียเปล่าจริงๆนะแม่งแบบแม่ง
เจ็บใจ
อืม
ดีมากเว้ย
อืม
สนุกนะเธอมาดูเถอะ
spoil ละครหน่อยจี
spoil ได้ว่ามันสนุกมันสนุกค่ะ
spoil ไปแล้ว วันนี้มีแถลงเอ้ยเขาเรียกว่ามีนักข่าวมาเก็บภาพไปแล้วไปหาดูเอา
ครับ ครับเฮ้ยอันนี้ต้องเป็นทุกคนจริงๆว่ะพี่
ใช่ไง
ไปแล้วนะทุกคน
เดี๋ยวอ่านบอกกันนะครับเครียดมาก
ครับอันนี้ถ้าผมไม่บันทึกไลฟ์เป็นไรไหมมึงต้องบันทึกไหมไม่
ไม่ต้องหรอก
บันทึกก็ได้
ต้องหรอก มัน
ไม่ต้องหรอกมันมันหยาบคายเยอะ
เอาแต่ถ้าเกิดมันเฉยๆก็เดี๋ยวรอให้
เฉยๆแล้วแล้ว
จะได้บอกว่าให้ทุกคนเวลาตั้มไลฟ์แบบต้องเข้ามาดูบ่อยๆ
ผมอ่ะจะไลฟ์บ่อยๆจนกว่าบัตรจะขายหมด
อ่ะได้ยื่นคำขาด
เอาไหมพรุ่งนี้ไอจีพี่
ได้
ผัดกันผัดกัน
จะไลฟ์จนกว่าบัตรจะขายหมด
พรุ่งนี้เราซ้อมเหรอ
นี่คือคอนเทนต์
พรุ่งนี้ไม่ได้ซ้อม
พรุ่งนี้ซ้อม
วันอาทิตย์
พรุ่งนี้ซ้อม
พรุ่งนี้ซ้อมเหรอ
มึงมาจากไหนเนี่ยมึงอ่านคิวหรือเปล่าเนี่ย
ก็พรุ่งนี้กูวิ่งอ่ะกูถ่ายเสร็จแล้วกูก็ต้องมา
ไม่ซ้อม
ไม่มี
มีเหรอพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เขาซ้อมวงของเขาเองซ้อมวงแยกเราไม่มีซ้อม
เอาตังอู้แค่นี้เรื่องคิวอะเรื่องคิวก็คือไม่ได้ดูเลยหรือว่า
ย่ำยี กูชุกไง
อะไรชุกสามชุกค่ะตลาด
ฝนชุกไง
สามชุกอยู่บ้านกูอะไรวะ
ค่ะ
เหนื่อยวะงั้นยังไม่ซื้อไม่เป็นไร
เสียใจ
พี่แตง
ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
เสียใจแล้วพี่ตัง
พี่แตง ขอบคุณนะทุกคน
ซื้อหน่อยเฮ้อะขอร้อง
เออขอคอมเมนต์หน่อยว่าทำไมเพราะอะไรถึงไม่ซื้อบัตร ที่แบบมันไม่ใช่แบบว่าหลายคนแบบเศรษฐกิจไม่ดีอะไรเงี้ยเข้าใจ กู้กู้ได้นะธนาคารอะ กู้มาดูเรา
จองบัตรแล้วนะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
บันทึกด้วย
บันทึกด้วยค่ะ ซื้อแล้วค่ะออนแล้วนะซื้อแล้วจ้า
โดมมึงน้อยอันเนี้ย
ฮะ
มึงไลฟ์ต่อดิกูอ่านบทนี้มึง
เอออ่านบทไปก่อน
ใช่ของมึงไม่ไม่มึงคุยไปเลย
ซื้อแล้วจ้าไปซื้อเพิ่มไปซื้อเพิ่มเออบางคนต้องซื้อเพิ่มนะ พรุ่งนี้พี่การมีงานปิดก็เลยไม่ซ้อมจริงปะ อ่า
โอ้โห
เอาเลย
รับงานเลย
รู้แล้วทีนี้รู้เลย
พรุ่งนี้อีเวนต์เลย
ว่าที่ไม่ซ้อมเพราะใครอ่า
และพวกผมเนี้ยก็คือว่าเทคิวให้ละครเวทีปุ๊บพี่ไปรับงานปั๊บ
อ่า
ไม่ซ้อม เพราะว่าพี่รับงานหรือเปล่าเอาอันนี้ถามถามมาเนี่ย
อ่
หรือเปล่า
ไม่ใช่
า
เพราะอะไร
เขาคืนคิวมาแล้วตั้งนานแล้วว่าวันเสาร์เนี่ยเขาจะซ้อมวงกันวงเล็กเพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยวงจะต้องเข้ามาซ้อมกันศิลปินทุกคน
ฮะ
แต่วงจะซ้อมไม่ได้ถ้าไม่มีการร้องเขาจะไม่รู้จังหวะการเข้าการออก อย่างนี้พี่ก็รู้พี่เล่นมาแปดร้อยรอบ
นับเรื่องอะไรบ้าง มึงนับให้ครบนะ
สี่แผ่นดินก็ร้อยกว่ารอบแล้ว
อ่ะ
ร้อยเท่าไหร่อ่ะกูบวกเลขให้
ผมนับตอนซ้อมด้วย
อย่าไปขี้ช่อดิอย่าไปหัวหมอดิไม่เอา
แต่พี่พรุ่งนี้พี่ยกแหละ รับงานที่ไหน
พี่ไปงานไหนพรุ่งนี้
เท
หัวหิน
โอ้โห
อ้าวโอ้โห
ก็ถึงว่าไงเพราะปกติวิ่งได้
แล้วแล้วไปแล้วไปเออแล้วนี่คือไปเที่ยวโอ้
แล้วพอไม่มีพี่อะไม่ได้แล้วเพราะพี่ตัวเดินเรื่อง
แล้วพี่พี่นอนนู่นเลยปะ พี่นอนนู่นเลยปะ
พี่ตัวเดินเรื่อง
พี่กันนอนนู่นเลยปะเนี่ย
จริง
อะไรนะ
นอนที่นู่นเลยปะคืนนี้
ไม่นอนไม่นอนรีบกลับมาซ้อมต่อ
พี่เลิกกี่โมง
พี่ร้องกี่โมง
สามทุ่ม
โอ้โห
ซ้อมตีสี่ เข้ากองตีสี่ เสร็จเจ็ดโมงเช้าไปเลยใส่บาตรบิณฑบาตเลยเดิน
ใกล้รุ่ง The Musical เลย
ใกล้รุ่ง The Musical ไปเลย
ตักบาตร The Musical เลย
รับนานยังงานนี้
เพิ่งมานะ
โอ้
แค่อันนี้ไงแคน
แล้วถ้าเรารู้น่ะเรารู้นี่
แคนได้ไหมหรือ
โธ่ คุณครับคุณไม่มากี่วันคุณพูดมา สองวันที่ผ่านมาคุณไม่มาเลยสักวันหนึ่ง
ไม่มีอะไรไม่มี
คุณไปเป็น
อะไร
พี่เป็นพระเ
commentator
เขาบอกบอก
อก
ผมมันบทไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลย
ไม่อะไรที่หนึ่งวะ อีคริสมากูไม่ไหว
อ่ะ
พี่เป็นพระเอก
เหนื่อยใช่ไหม
กูมาทุกครั้ง
เดินมาเลยเดี๋ยวระเบิดลง
แค่วันเสาร์วันเดียววันเสาร์วันอาทิตย์ข้าราชการหยุดทุกคนได้หยุดทำไมเราถึงไม่ได้หยุดบ้างเนี่ยกูอุตส่าห์รับงานเพื่อให้มึงได้พักผ่อน
เราไม่ใช่ข้าราชการ อ๋อแล้วต้องขอบคุณเลย
โอ้โห ไม่ถามผมเลยอยากพักไหมอ่ะถามกันสักคำสิ
อยากพักไหม
ไม่อยากอยากซ้อม
เนี่ยจิตวิญญาณเห็นไหมล่ะ
เอาดีเข้าตัวเอาช่วยคนอื่นอีกแล้ว
อ้าวเก่ง อืม
ใครมามาแล้ว
อะไรอะ เอาอะไร
เปล่าครับ
เอาอะไรคะ
แล้วเอาไงอ่ะพรุ่งนี้แคนไหม
พรุ่งนี้ไม่ซ้อมใช่ไหม
พรุ่งนี้
อ่ะพรุ่งนี้ตั้มก็โล่งกันดิ
ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำไมอ่ะ
พรุ่งนี้แทนที่เราจะมาซ้อมพี่กันไปรับงานรู้ว่ารู้ว่าทำไมพรุ่งนี้ไม่ซ้อม
เขาซ้อมวงเล็กกันใช่ปะเขาซ้อมวงเล็กกัน
หรอ ฮะ
ใช่เหรอ
ทำไมอ่ะ
พี่กันไปหัวหินพรุ่งนี้
หรอพี่การรับงานหรอ
อืม
ก็เรื่องของพี่
แล้วสิบห้าวันเองอยากเล่นแหละ
ไม่ถึงด้วยซ้ำ
ไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้ว
คุณมีเดอะซาไม่ใช่เหรอพวกเนี้ย
สิบสามวัน
คุณมีเดอะซาไม่ใช่เหรอ เพราะคุณพูดมา
อ่ะคริสทำไมเครียดล่ะลูก
โดนปรับคนเดียวนะ
เออไม่มีครับแม่ไม่เครียดเลยครับ
ใช่นี่โดนปรับนะ
แม่
สบายไม่มีอะไร
พี่โดนปรับ
พรุ่ง
เลยแม่
คนเดียวนะ
นี้พี่ตั้มบอกว่าพรุ่งนี้จะไม่มีซ้อมเพราะพี่กันจะไปรับงาน
พี่การรับงานแม่
ต้องพูดอะไรกัน
อีเหี้ย
ไลฟ์สดอยู่แม่คำนี้ออกไม่ได้
อุ้ยขอโทษค่ะ
เดี๋ยวตัดทิ้งนะครับวันนี้
นี่ใครอ่ะเนี่ยทำให้ผมดูแย่แก ไอพี่ก็ไม่อยู่ไอนี่ก็ไป commentator
เขาไม่เป็นแล้วเขาถ่ายเสร็จหมดแล้ว
แม่พี่ฟังนะพี่คือพระเอก
ใช
พี่ออ่กทุกซีนเลย
พี่ไม่ได้ออกลูกซีน
ทำไมเธอไลฟ์กันนานจังเลยอ่ะ
เคลียร์กันอยู่ว่าพรุ่งนี้ไม่สอบ
ซ้อมดิ
พรุ่งนี้แม่ซ้อมไหมพรุ่งนี้มี
ซ้อม
ไม่พี่กันไม่มาก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
แม่ซ้อมเหรอ
ซ้อม
พี่กันไม่ซ้อมนะพี่กันไปหัวหิน
แม่ไม่รับงานเลยพี่รู้ป่ะ
ทำไมคุณไม่
ใช่
เลยเหรอเลยเหรอ
แม่แม่ไม่รับงานเลย
ไม่รับงานเลย
แม่ไม่รับงานเลยเหรอ
แม่ไม่รับงานเลย
เกนกิอะไรไม่ขายแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยขาย
เฮ้ยขายอยู่แม่ขาย
ขาย
ฉันฉันฉัน
อยู่
วันนั้นยังไปออกอีเวนต์อยู่เลย
อมอยู่ฉันเคี้ยวอยู่ตอนเนี้ย
ไปออกอีเวนต์ตอบคำถามแทนพวกเราอยู่เลยนั่นน่ะ
ใช่ ได้สำนึกบุญคุณกันไหมอ่ะ
สำนึกครับ
ทำไมอ่ะ วิคุณพี่ ทำไมตั้งใจอ่าน
พี่อย่าลุมคนสุพรรณ
พี่อย่าลุมคนสุพรรณ
พี่เป็นคนที่ไหน
สามข้าวหลามตัดไม่มีวิชชี่แง่
ฮะ
วิชญานี
พี่แก้ม
แกมวิชญานี
อ๋อไม่พี่แก้ม
พี่กันต้องสำนึกนะคะ
ต้องนึกว่า
โหเขาพิมพ์แรงมากเลย
พิมพ์ว่า
ว่า
รู้เลยเขาไม่ชอบพี่อยู่นะ
เขาพิมพ์ว่า
สำนึกบ้างนะคะ
เขาพิมพ์หรือว่าคนนี้พูด
ก็นี่
จริงเหรอ
พี่กันต้องสำนึกนะคะห้าห้าห้าเนี่ยกลัวแบบพี่ทำใจไม่ได้
แต่ว่าเป็นการรับถนอมน้ำใจเนาะ
ถนอมใจห้าห้าห้าแต่เขาไม่ขำนะแต่เขาเหมือนกับว่า
เขาอย่างนี้เขาจะเป็นเขาจะพูดอย่างนี้
ทำให้เขาความซอฟ
เขาจะพูดอย่างนี้พี่สำนึกบ้างนะคะ
อ๋อ
หัวเราะแบบหัวเราะแบบ
เป็นหัวเราะห่อปากหัวเราะห่อปาก
หัวเราะแบบพวกเธออะหัวเราะแบบพวกเธออะ
เขาไม่ได้เป็นนักแสดงเหมือนพวกคุณนะครับ
<laughs>
พี่กันหล่อขนาดนี้ทำไมไม่มีแฟน ตอบ
เขาไม่เอาครับ
ฮะ
เขาไม่เอา
ยังไม่ลืม
ใคร ใคร
เขาไม่เอา
ใครอะ
อะไร
แพรวา
อะไร อ้าว
ทำไมพูดอย่างนั้น
อย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวขายไม่ออก
พี่ทำสะกิดยุกยิกยุกยิกเองเลยตาครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก็ไต่ตื่นตูมอย่าไปเล่นชงชางนะไก่แจ้
เปลี่ยนมุกได้แล้ว
เอาเหรอ
เออ
เราไปแบบผงผางบ้าง
โอเค
ไปแอบเงียบอยู่ได้
พี่แอนขำอร่อยมาก ขำอร่อยอะไม่ได้กินข้าว
โอ๊ย
ห้ามหัวเราะอ่ะ
พี่ตั้มคะน่ารักจัง
แข่งกันห้ามหัวเราะ โอ้ยห้ามหัวเราะ
เสียเวลา
เออมาใครหัวเราะก่อนแพ้
โอเค
ได้มา
มา
มา
คริสค
คิดมา
มามา
ริส
มา
ใครหัวเราะก่อนพี่แพ้เดี๋ยวกูเลื่อนกล้องก่อน
มา
โอ๊ย
นะ
แม่เพิ่งเข้ามาดู
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง พี่หนึ่งมาเร็ว
ผู้ใหญ่บ้านมาครับ
แม่มันนานมากแม่ต้องถ่าย
อุ้ยนี่แม่ถ่าย
คลิป
TikTok ด้วยนะระหว่างไลฟ์อะ
ไม่นานหรอกเพราะว่าพี่สมาธิดีมากไอ้พวก
คนเราสร้าง
หัวเราะอะไรพวกนี้เอาพี่ไม่ลงหรอก
มา
อะไร
โอ๊ย เธอ
กล้องกลับกล้องหน้าก่อน
อะไรกัน
เธอไปหยิบเธอไปหยิบขวดที่มันน้ำหนักเยอะๆให้ฉันได้ปะ
อย่าโวยวายได้ปะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเอาเก้าอี้ออกให้
อ่าถูกต้องเก่งมาก
สักครู่นะครับทุกคน โอ้ยตั้มอย่างนั่งอย่างนี้ได้ไหมอะ
โอ๊ย หุยแสงอ่ะ
ตัวมึงใหญ่ไงโดม
ไม่มึงนั่งแล้วมันเก้าอี้มันมาขวางไงมัน
คนอื่นไม่เห็นเดิน้ผ่านมีปัญหามีมึงคนเดียว
ยกไม่ได กูกำลังเคลียร์ข้างหลังให้ไงโอ้เดี๋ยวใจเย็นๆก่อน
แม่
เจ้ากี้เจ้าการ ผู้
โอ๊ย
ถ้ากูไม่จัดแล้วเขาจะยังไงเขาจะนั่งได้ไหม
บริหาร เหนื่อยว่ะ
ล้มเลิกมา
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม
ต้องเป็นแนวนอนปะ
มา
ไม่เห็นตั้ม
แม่
ตั้ม
ไม่เห็นตั้มต้องของแม่ต้องแนวนอนปะแม่
มันไม่เห็นตั้มไงลูก
เป็นแม่เป็นแนวนอนได้ปะ
ต้องแนวนอน
แนวนอนไม่ได้
อ่าน
ทำไมอ่ะ
TikTok ไงลง TikTok
ใช่มันต้อง
ก่อนนะเริ่ม
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
ไม่แล้วใครร้องก่อน
มา
พี่การก่อนเลยพี่การพี่ตั้มก่อนเลย
พี่พี่พี่หนึ่งเข้ามา
ไม่เห็นพี่โดม
โดมโดมโดม
ให้พี่พี่คริส
เห็น
ไม่เห็น
เข้ามา
พี่หนึ่งแต่ไม่เห็นพี่โดม
พี่คริสเข้ามา
ไม่เรียงไปอย่างนี้เรียงไปอย่างนี้แบบนี้แล้วเดินข้างบน
ไม่พี่ตั้มพี่ตั้มเอาขยับกล้องเข้ามานิดนึงหันเข้ามานิดนึงเออ
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคเอายัง
เรียงเรียงเรียงไปอย่างนี้นะ
เอา
เริ่มที่แม่นะ
อ่ะ
ร้องยังไง
แล้วก็จบ
โหโว้โว้
ไม่แม่แม่ต้องไปที่หลัง
จบที่พี่หนึ่ง
เริ่ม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 ที่
แล้วไม่
โดม
เอาที่ผมเริ่มที่ผม
ไม่ไม่ไม่อ่าโอเคโอเค
อ่ะเริ่มที่โดม
เริ่มที่ผม
โอเค
ดูแล้วถ้าสนุกมาซื้อบัตรด้วยนะอ่ะไป
โอเค
มีอย่างนี้เหรอ
ไม่มีไม่มี
ในละครอ่ะ
โอ้ caught in a bad romance
ประกวดเหรอ
พี่
เราประกวดเหรอ
ร้องเพลงอ่ะ
พี่เป็นคน เนื้อมันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องพูด
เออเนื้อคือ
เนื้อจริงๆคืออะไร
อะไรนะ
อะไรอ่ะ
Caught in a bad
Bad Romance
Call in the bedroom
romance
พาร์ท
Caught in the
Caught
Caught in a Bad Romance
ฮะ
Caught in a bad romance
Call in the bedroom
Caught in a bad romance
ต่อไปใครอ่ะ
Caught in a bad romance โอเค
โอเค
พี่คริสพี่คิด
ตาตาคริส
คิด
ไม่ได้เอาใหม่
Oh, caught in a bad romance
เกินเบอร์ เกินเรื่อง
พี่ตั้มก่อนได้ไหม พี่
ฮะ
อ่ะเออก่อน
ตั้มก่อนได้ไหม
โอ้โห
ปั้นวะ
โอ้
แหมแล้วมันไม่เกินเรื่องเลย
เสียงดีน่าจะเป็นนักร้อง
คูดอะไรวะ
คอ
อ๋อ
Caught in the bad romance นี่
อืม
พี่ ขอแบบสำเนียงไทยๆ
ได้
อืม
โอ้
ฮิวตอนไหนอะ เอ้ย
เอาดีๆเอาดี
โอ้
เอาดี
Caught in the bad romance
ๆเคลียร์คอซะด้วยเคลียร์คอซะด้วยออกมาเพราะแน่
เคลียร์คอ มีเคลียร์คอนิดนึง
ดูจะออกมาดีแน่ๆเลย
เข้าใจยัง เข้าใจยัง
มาเร็วแม่เร็ว
เพื่อนโฮโฮก่อน
เร็ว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 
ฮึบฮึบฮึบก่อนฮึบแล้วโฮ
โฮโฮก่อน
ฮึบแล้วโฮ
โห เขานึกว่าให้โหหัวเราะค้างไว้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โฮ
ฮึบฮึบก่อนหยุดแล้วฮึบแล้วก็
โฮ โฮก่อน โฮก่อนโฮก่อน ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
ได้แล้วได้แล้ว
โห
ไม่เอาคีย์อะไรเลย แม่ไม่เอาคีย์เลยเหรอ
ไม่แคร์เลย
ไม่ได้ทุกคีย์ได้ทุกคีย์
แล้วคนเขาจะมาดูละครเวทีจะไปโหดแบบนี้ไม่ได้
แม่คิดหน่อยว่าสมมติเนี่ยเขาจะมาดูเรา
เอาฮึบ
โอเค
แล้ว อยู่ที่ว่าออดิชั่นอยู่ว่า
เราต้อง
โอเคโอ
เฮ้ย
เออ
เค
คิดว่าพี่บอยนั่งอยู่เร็ว
โห
แม่งสมาธิได้ปะ คิดอยู่ว่าสมมตินี่คือเล่นอยู่รอบที่คนดูกำลังดูอยู่
โอเค โอเค
ใช่ใช่ใช่
แล้วคุณต้องแบบหลุดไม่ได้
โอเค
โอเค โห
บัตรไม่เดินเท่าไหร่นะคนคืนด้วยนะเนี่ย คนคืนด้วยนะ คนคืนนะ
เชี่ยแล้ว
อีกที
เร็วเร็วเร็ว
โอเค
โอเค
เร็วมา
เทียบคีย์
โอ้
โอ้
ไม่ต้องเยี่ยมหรอก
โห
โอ้
เออไม่ต้องเชื่อแม่
โอ้ โอ้
โห
โอ
โห้
โอ้
โห Caught in a bad romance
โอเค
เย้
ดูอีกคนหนึ่ง
นี่
ตำนาน
ผู้ใหญ่บ้าน
ทีเด็ด
อะไร โอ้ โอ้
อันนี้เอาฮาหรือว่าเอานึกนึก
อันนี้
เฮ้ยไม่
ออกเองครับ
นึกที
เอาวิ
หาคีย์ไม่เจอ
หนึ่งคีย์
อ๋อใช่ไหม
โอเค
โอ้ Caught in a bad romance
เนี่ยอันนี้คนซื้อบัตรละ บัตรเดินละ
เอาเอาอีกที
แพรวามา
แค่มามา
อืม อะไรอ่ะดีดนิ้วเหรอ
ใช่ดิเดี๋ยวให้จังหวะไง
เอาเลยมา
ไม่ต้องไม่ต้องพี่
โอเคขอโทษ
โอ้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  Caught in a bad romance
เอ้ ย
Very good
ยอดบัตรเพิ่ม
ยอดบัตรขึ้นแล้ว
กดดันอ่ะกดดันอ่ะ
คริส
คนสุดท้ายเอาเลย
ไม่น่าเป็นคนสุดท้ายเลยอ่ะ
คริสสู้ๆอีกนิดนึงอีก
เฮ้ยตัวจบเฮ้ยตัวจบ
ตัวจบตัวจบเอาให้
นิดนึง
จบขอ
โอเค
สวย
จบแบบ finale
ทำได้ทำได้คิดทำได้
อืมได้ทำได้
โอเค
พี่ว่าคิดทำได้ อย่าเพิ่งพูดดิ
โทษโทษโทษเอาใหม่เอาใหม่สมาธิใช่ป่ะ
เออ
เออ
โอเคโอเคสมาธิสมาธิ
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดเออ
โอ้ โอ้
มึงหัวเราะอะไร
โอเค โอเคโอเคโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไม่ได้กูเราไม่ได้
ได้แล้ว
ไม่ได้ห้ามหัวเราะ
โว้โว้
เข้าเส้นเฉย
ไอ้พีท
เอาใหม่ครับแม่สู้ครับ
โอเคดีเอาให้จบเอาให้จบ
มึงเป็นพระเอก
จบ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 
มึงเป็นพระเอกของเรื่อง
โอเคโอเค
เออ
โว้โว้
รีบเหรอมึงรีบไปไหนอ่ะ
ค่อยค่อยค่อย
มาแล้วรีบแล้ว
ให้เหมือนให้จบจบไป
ๆโอ้โอ้
ไม่
อ่ะ
โอ้
จบไป
ก่อนโอ้
มึงค่อย
เอาเพราะเอาเพราะ
เอาพอเลย
เอาพอด้วยเหรอ
ๆ timing ไม่แบบโห
ใช่
สู้เขาหน่อย
นุ่มๆนุ่มๆอ่ะ
พระเอกสองคนก็ทำไม่ดีนะ
เดี๋ยวทำมือให้เดี๋ยวทำมือให้
มา
นุ่ม
ดีนะ
ยังไม่ร้อง
โอ้โอ้
ลูกคอมเยอะจังวะ
ๆไม่ใช่มันขำขำขำ
โอ้ โอ้โอ้
เล็งอยู่เล็ง
มึงเล่นนานจังวะ
เล็ง เล็งเล็งเล็งช่องอยู่
ฮะ
โอ้
โอ้โห caught in a bad romance
เออ ซื้อไปกันเยอะนะคะ
ซื้อมาเยอะครับ
ไปซ้อมกันไหม ไปซ้อมกันนะ จะมาไลฟ์ทุกวันถ้า
กูดูอะไรไป
ถ้าบัตรยังไม่เต็มเนี่ยจะเวียนไอจีกันไปแม่บ้างพี่กันบ้าง
ใช่ นี่นี่ไปคิดบ้างไปนู่นบ้างไปนี่บ้าง
ใช่ เพราะฉะนั้นต้องมาซื้อเยอะ
เฮ้ย ถ้าบัตรขายไม่ดีอ่ะจะไลฟ์ใครเขาจะซื้อให้บัตรขายดีเขาก็ต้องให้ไลฟ์เปล่า
เออว่ะ
ทำไมนะ
ถ้าบัตรเดินวันละร้อย
อ้าว ไม่มึงบอกว่าถ้าเกิดบัตรไม่เดินจะมาไลฟ์ไงเขาก็เลยไม่ซื้อบัตรสิเพราะเขาอยากดูไลฟ์
เออ เออ
ถ้าบัตรไม่เดินไม่ไลฟ์
แล้วยังไงจะวัดจากอะไรอีกอ่ะ
ก็ต้องเช็คที่ไทยทิกเกอร์เมเจ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ไทเกอร์เมเจอร์